เฮียก็มันเฮียได้หัวละสักมันหนึ่ง
แทงไว้ ว่าไว้รถก่อน
เอามาคายอยู่ อ๋อ อุ๊ยนำแหงไล่หัว
ขอให้ได้มินเขาอีกมั้ยเนี่ย
เอ้ยยังเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
รอเบิ่งยังดีอ่ะ
บ่ได้เห็นซ้ำ
ตัวไว้ประกาศตัวเดียว
<laughs>
ลงไปล่างคุณไหม
โอ้มันนี่มีผ่านไงเฮียไม่ได้ไม่รู้ไปวะ
พานโจ้พานโจ้หำดาบ
เอาของตรงนี้ก่อนเนาะ
เอาอันนี้
ถ้างอนั่นคือแคมแล้วขนผีได้อย่างนี้หน้ามั้งวะ
อืมใส่อย่างเงี้ย เนี่ยไม้ดับปะ ขึ้นมาได้ไหม
เนี่ยมึงว่าบ่คุ้มมัน
เออสองสองนั่นนะตัวดำมันก็มีค้อนอยู่แล้วตัวยับค้อนไว้เด้อ
ใบมันนะบ่คมเรากินเนื้อ คมจริงอยู่
ฮะ
อันไหน
เออมันมีค้อนอยู่ช่วงนั้นเนาะ
เนี่ย เห็นแล้ว
มีค้อนวะเออเราเดินมาเนี่ย เดินตามค้อนมา ค้อนมันเงี้ยเข้ามาไหนที่ก็
อืมอืมอืม
แม่นวะ
อืม
ถ้าตัวดำ ทิ้งเบื้องใต้ค้อนเลยเงี้ยเบื้องซ้ายเบื้องขวาเดี๋ยวตาจ้ะ
บ่คุ้มบ่คุ้มถึงจ้า เนี่ย ไปกินก้านเหรอ
เนี่ยตัวนี้ค้อนก็วุดวุดวุดไป ป่าเด้อไปเลยครับไปป่าดิเจ้า
ด้วยข้างในนั้นบ่มี
เดี๋ยวผมได้เข้าไปดีอะ มันตกเลยฮะ
อ๋อมอดไอ้
หืม
ไปจังอะโอ้ยไส้ก็ข้างล่างมันติดเลยไง น้ำไส้ก็ข้างล่างใช่ไหม
คือ
แล้วจะมึงป่า
มันมากองตรงเนี้ยนะมันค่อยๆไล่ลงนะ ต้องมีเพื่อนเนี้ย เนี่ยหางวัวท้องไปเข้าอ่ะ
เฮ้ย
เข้าแล้วก็เงี้ยหอยโฉลีใส่ส้มๆ ตกเจ็บนี้จังอะ
ฮะ
มาซื้อรุ่นใหม่กันแล้ว มันนี่เจ็บ
ด้าเขาเยี่ยใส่คน
บ้า
เฮ้ยปรากฏปลาดุกมันห้องอยู่
ฮะ
กูยิงปลาดุกขาเล็กตัวนึงนะ
โอ้โห
เอามันปรากฏจังเอาที่ดับว่ะ
กดวอลหรือเปล่าตัวใหญ่
ร้อย เอาโซ่กล้องกัน ปลาดุกห้างยิงตุ๊บน้องเอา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 เข้ามา
ดุกมันใส่เนี่ยเอา
กดวะ
ที่ดำมา
กดหรือเปล่า
กดหมอ
เขาไปไหนก็คือมีจังเนาะ เอามาก็เด้ออย่ากองหายยัง
ไอ้ตาไว้ละ
เดี๋ยวก่อน
เอาเลย เอาเลย เอาไปเอา
ปลาดุกเออ
ดูเบอร์
แล้วมันคือเหาะอะไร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 
เฮ้ยสุกองนะหรอ เฮ้ยตัวนี้เห็นไหม นั่นคือห้องวะ
เออ
แมวเขาล่องค้อนไปอยู่
เนี่ยเข้ามาตรงนี้ มันมันมีปลาโดยหักไปปุ๊บนี่ไปจับอ้าวปลาเค้วะเลยนอนอยู่ไหม
อ๋อ
อ๋อดูดิ อาเจียแล้วไอ้ ไม่รู้ดี หายากอย่างนี้ดำเป็นโค้งน้ำมันคือห้องเอาดูกันเอา ไปบล็อกไว้บล็อกนี่นะมีน้ำบ่ เดี๋ยวจะไปดับมึงไหมก่อน มีปลาน้อยปลาที่ข้าวเข้าไปที่ดูดูดู
เออมันต้องรอนะตั้งต้องเข้าบวกทางนั้นก่อนมันก็หุ้นเข้าไปเลยเดี๋ยวแม่งตึกเลยอ่ะ
เลยเบิ้งไหมกันกี่เข้าเข้าลงไหม เอาคุณเข้าไปได้หรือ
มันแน่นนะ
อันนี้ลงไปเลยลงไปเป็นไม้ไงเข้าไป
เออแต่ว่าเป็นตาจะมองไป ถ้ามีแซงนะ อืม โอ้ยหนาว
เอา เอาดีหลายไอ้
หน้าอวย
ตุ๊บนึงก่อนเอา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 
เออ
ติดติดจริงๆโอ้ย
ได้หกปิ้งอ่ะ
เขาเหลง มาแล้วกินได้ เฮ้ย เมื่อวานนี้ร้านเหล้าก็ปิด
เอ้ยพูดข่าวอ่ะ พูดนะ ไอ้ปอดเป็นยังไง เดี๋ยวเกี่ยวปลาขาวที่น้องหาดำกัน
ในค่ายซองละสี่สิบบาทโอ้โห
อ๋อ
บุหรี่
โอเคนะ
บุหรี่นอกเปล่า
ใช่ดิ
ใช่ปะเนาะ จ่าอะไรนะ
แล้วตัวลองคอที่ไปวะ
อยู่ชั้นสองอ่ะ
บอก
ฮะ
คนเลี้ยวไปที่
เฮ้ย
จ่าอะไรไม่รู้พี่แกอยู่
ไม่ได้ลงล่างเลย
อ๋อย้ายหน้า
เจ้าของบีเอ็กอะ คัตตอนนึงอยู่ได้ไม่ถึงอาทิตย์แล้ว
อืม
อืม
คนขอเยอะ
อืม
สภาพคนขอเยอะ
อืม
ว้าว เฮ้ย บูตัวแกโอ้โห
โอ้ โอ้ โอ้
คักจังอะเฮ้ยพี่น้องฮะ โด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 ปะบัว้
โอ
เอ้ย อ๋อเอาไปโชว์กล้องกันนะเหรอ นักอายเด้อเนาะ อ๋อ มีคนนะ ไม่น่ามาดามที่ประกายอ๋อ
ไหนเนี่ยนะ
โอ้ ขึ้นทางไหนวะ คักบ่น้อง โอ้โหเอ๊ะ ปะบู ครับโอ้โหปลาบูใหญ่ครับ อ๋อ
ดกเนี่ยวะ
ซุก มันก็หักบ้านก็หัน
เดี๋ยวมันติดเลส
อันดกหวนเว้าได้นะดิ
อุ้ยมันผม
เจ้าเอาใส่ถุงนี่
ดกทิ้งว่ะ
โอ้หมาแน่พี่
อ๋อ
หลุดมือตก
พี่น็อต
อ๋อ
ผลมักห้อยไง
คนมักห้อยอ่ะหอยลูกอ่อนมักห้อยอ่ะ ฮะ หอยสดๆฮะ โอ้โหเนี่ยคนมักห้อยอ่ะ <laughs>
คนมักหอยครับคนมักหอย มันตายก่อนมาเลยยามันกระเด็นกระดง
เพิ่นเลยกับวัวเบิ่งดิห้างคัดลง
<laughs> โอ้โห
ก้อยกุ้งก้อยกุ้งก้อยกุ้งกลางปลา
อืม
ไอ้ ไอ้แกงตะคำ
แกงตะคำมือหมอหมอแกงตะอองนั่นบ่
อืมมอมอแกงตะออง ตะคำ
อืม
เอามาปั่นแล้วก็พร้อม
โรยฮะโรย
เดี๋ยวนี้เที่ยงกว่าไหน
งูไล่จังวะ กินมาเบื่อตัวเนี้ย
เดี๋ยว
<laughs> กินมาเบื่อเหรอ
ผักหวาน
ไม่ใช่ เอามาเบียร์ตาย
อะไรอย่างเงี้ย
ผักหวานมากกว่า
ใส่เลยนะ
อืม
เอาพวกป่าไม่เหนือ
กุ้งก้อยกุ้ง
ที่ไหน
เนี่ยโจอยู่กับมือพี่นะ
จับมันอยู่จับอยู่นะ
ก้อยกุ้งนะโอ้โหเต็มลำไผ่อะ เนี่ยโจ
เดี๋ยว
เซฟน็อตครับพอนานัว
ลงไปแวกมันได้เลยวะ
โอ้โห
ได้เจออยู่มันได้ต้องไปเนาะมันให้เขาต้น
ใส่เงินไว้แล้วก็
เออ ฮะ
แต่ก็ให้พระเกต
ไอ้รัด
อ๋อ
ดวงอะมีแปดตัวด้วย
เดี๋ยวคุ้งมาดู ครับ โอ้โหมีซอส โอ้โหมีไหนด้วยเนาะ
อืม
โอ้วิธีทหารนะ กินปูดิบือ
อืม
ยัดตาย อืม
หายใจเงี้ยว
เอา เอา
อืม เดี๋ยว อืม
คือ โรพิเซตอะ กินปูดิบะ
เดี๋ยวเราตัวนั้นนะ
บักขานก่อนเข้าป่า
โอ้บรรยากาศครับ
แมงปุงแมงป้องตะคงตะขาบมันเอามากินเบิดแล้ว
ไหน็อต
ลุกหมดนะนี่
ลูกเนี่ย
เราไปกินน้ำด้วย
ปู เอ๊ะ อือหือ อันนี้ปูเก่งเลย โอ้ ข้าวกลางวันนะกินอยู่ป่า สะไดกระแซบ อือหือ
ปลาเขา
ปลาบู
เนื้อเน้น
อืมก้อยกุ้ง
ความร้อนอย่างนั้น
ช่ำๆเลยอะปลาบัว สดๆจากแม่น้ำเลย
สุดนะ
ของเขา